คุณผู้ชมครับคุณจูครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนาฬิกาในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีและก็โชคดีจริงๆเพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปซื้อแล้วสามารถหาซื้อได้ในประเทศไทยเป็นนาฬิกาดีราคาเนี่ยก็โดนใจด้วยนะครับโดยที่ทาง siam paragon เนี่ยก็ตอกย้ำความเป็นศูนย์กลาง World Class Shopping Destination ครับโดยการจัดงาน siam paragon Watch Expo สองพันยี่สิบเอ็ด มหกรรมการแสดงนาฬิกาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีนะครับจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Precious Time Together ครับ คุณผู้ชมจะได้สัมผัสเสน่ห์ความงดงามแห่งเรือนเวลาจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แบรนด์โดยมีคุณวิภาอัมพุทธและคุณชนะพรตันติยานนท์ผู้บริหาร siam paragon ร่วมเปิดงานพร้อมกับผู้บริหารจากแบรนด์นาฬิกาดังภายในงานนะครับจะพบกับไฮไลท์นวัตกรรมนาฬิกาสุดหรูคอลเลกชันใหม่ล่าสุดแล้วก็รุ่น Limited Edition จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง Franck Muller Breitling Bovet Grand Seiko TAG Heuer Longines Oris แล้วก็ยังมีไฮไลท์นาฬิกาเรือนพิเศษอีกมากมายสำหรับนักสะสมและคนที่ชื่นชอบนาฬิกาต้องไม่พลาดงานนี้จริงๆครับซึ่งภายในงานก็รวบรวมเอาไว้แบบครบครันทั้งนาฬิกากลุ่ม Luxury นาฬิกากลุ่มเทรนด์ที่มีให้เลือกหลากหลายตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์และก็ฟังก์ชันในการใช้งาน นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนาฬิกาของเหล่าซุปเปอร์สตาร์นำโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์มาริโอเมาเลอร์แต้วณฐพรซันนี่นายณภัทรก้าวสุภัสราแล้วก็ซินดี้สิรินยาเรือนเวลาที่สะท้อนตัวตนและไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนโดยนำมาจัดแสดงโชว์ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบแปด กรกฎาคมนี้พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษในรอบปีตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมที่บริเวณ Hall of Fame Main Hall แผนกนาฬิกาชั้น เอ็ม และแฟชั่นฮอลล์แฟชั่นแกลเลอรี่ชั้นหนึ่งศูนย์การค้า siam paragon ครับ
ประชากรจีนมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรกแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลตามมา